กัสสติ
ตอนนี้เป็นพิธีเวียนดอกไม้ธูปเทียนสักการะแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แห่งดินแดนวัด หินกองอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นำโดยพระครูสังฆรคุณสุภาจาโรด็อกเตอร์และพระประกาศ
นอกจากนี้แล้วนะคะยังมี พระอธิการประกาศ สิริวัณโณนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสเช่นเดียวกันนะคะ ที่วัด ตาตองจอมสวายนะคะ เป็นผู้นำพาเด็กๆนะคะ และคณาจารย์นะคะ เวียนเทียนนะคะ นี่เป็นรอบที่หนึ่งนะคะ สำหรับในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราได้รับ ความร่วมมือ นะคะ จากโรงเรียน บ้านดอนจำปานะคะ ซึ่งผู้อำนวยการ ประเสริฐบุญคล้อยนะคะได้นำครูจอย แล้วก็นักเรียนนะคะลูกเด็กเล็กเล็กๆนะคะ น่ารักมากเลยนะคะในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆจะมีดอกไม้นะคะที่เตรียมมาที่บ้านนะคะ มีธูปเทียนนะคะ สังเกตว่าทุกคนจะมีความตั้งใจมากเลยนะคะนักเรียนน่ารักมากนะคะสำหรับในการร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะมีครูนักเรียนมานะคะ ด้วยกันโดยประมาณ